สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีที่ช่องต้าวเบิร์ดทุกผู้ทุกคน โอ้พ่อใหญ่บูดเฮ็ดหยังสู่กินเนาะมื้อนี้เนาะ
เอาลง
ปาด ตำมะฮงตำมะฮง ว่าหัวจังที่แหไก่ซื้อปลาดุกมาปิ้งก็แล้วเนาะ
มันบ่มีหยังขายแหม
ไปกินแบบ
อันแพงบ่มีเลยแต่ว่าตลาดนัด
โอ้ฮอดพี่แล้วตัวรถแมคโครข้อยเนี่ย
สรุปเราจังค่าจ้างค่าอย่างนี้มาพอหาแสนครับ
ห่วย
เป็นล้าน
สิมาหาแสนจั่งใดเป็นล้านพู้นเดะเนี่ย บ่แม่นถูกถูกเดะเนี่ย ของสั่งมาแต่อุบลพู้นบัดนี้ ของบ่ได้อยู่แถวนี้ พวกลักเสาพวกนี้ขนมาแต่อุบลพู้นน่ะ
อืม
แต่ว่าดีที่ว่า กำแพงมันได้ใส่สองแผ่น ต้นละสองแผ่นเท่านั้น
จำเจ้าบน
มันบ่ได้ใส่สูงคือซุมนี้
เอาแจนมาได้ใส่หรือ
อันนี้แฮ่งเปลืองเนี่ย ก้อนอิฐเดะเนี่ยกำแพงเนี่ย อ่า ก้อนอิฐแล้วก็ฉาบเอานะ ไว้พร้อมน่ะ ว่าแต่อั่น
เขาใส่ใส่คนนี้พอประมาณสองเดือนบ่
ว่าแต่ตั้งเสาแล้ว มันแล้วแล้วเดะเนี่ย
บ่จะคนน่ะถ้าคนปกติเฮ็ดเวียกไปเนี่ย
ห่วย เขาเจ้ามาเฮ็ดสี่คนหนึ่งเนาะ ถ้ามันคนปกติแล้วมันบ่แล้วง่ายแหล้ว เพื่อจะขุดหลุมเพื่อสิเอาเจ้า เพื่อเจ้าสิเอาเสาลงได้แต่ละต้น
ซาเบก
สองเมตรห้าสิบพู้นเสาต้นหนึ่งเอาลงอะ มันบ่แม่นนั่นตื้นตื้นเดะ เอาลงลึกขนาดเดะ สองเมตรห้าสิบอยู่คนขุดลองเบิ่งแหมหั้น เพื่อเจ้าจะเอาเสียมจกลงขุดลงได้อะ
เพื่อ
เจ้าบ่ได้กระปูมาแต่ไส
ปูดปวง บ่กล้าใส่หลาย
ไอ้ปวงเอามาให้บ่
แม่นบ่กล้าใส่หลายยันเข็ม
เลามาบ่มื้อเช้านี้
บอกว่ามาหลายมื้อแล้ว
โอ้ เจ้าเอาไปไว้ไส
เดี๋ยวไปแล้ว
เป็นดองไว้
ไปปลูกไว้
อันบ่แม่นกระปูมันเทใส่ถังขาวนะบ่
บ่เหลวแม่น หืม กูเป็นเรื่อง ปล่อยแล้ว ปล่อยมันแท้แล้ว
ปล่อยลงนี่บ่
นี่ละ
ลูกชายเจ้ากำลังมา
แต่
บุญเติม
มาเหรอ
สิมานี่แหละ
มาดู ดูเดือนเดี๋ยว
หาเงินตัวอยู่เฮือนบ่ได้หาเงินเนาะ
อืม
นอนจะอยู่กับเมียซื่อเนาะ
อยู่ได้เรื่อยดิ
อยู่ได้คือคุณบ่มีเงินใช้อ่ะ
เดี๋ยวเขาไปปลูกผักปลูกนี่
ลองเบิ่งเถอะแล้ว เฮ็ดเวียก ทางบ้านกับ มาทำงานเล่นดนตรีคนละส่วนกันแล้วล่ะ
เจ็บมันต่างกันเป็นคนที่ใช้งานมาหาม
ว้า มือเฮ็ดงานสวนที่ มาลามาก่อยที่มาที่เฮ็ดได้
ลงทุนกับผิดพลาดขาดทุนลงไปดิเห็นมาลำมาก่อยเบาใจแท้อะไรเถอะ
ก็สิคิดฮอดหมู่ฮอดพวกนำนี่ล่ะมันก็พอเฮ็ดได้อยู่ดอก แม่มันก็อยู่หั้นล่ะแม่มันก็อยู่บ่ได้มาเดะ แม่มันก็อยู่นำเมียนั่นล่ะ แต่ว่ามันสิมาหาซุมเจ้าซื่อมันคิดฮอดว่าซั้น
เคยเคยเรียนเนาะ
ก่อน ก่อนสิเข้าค่าย สงสัยสิได้กลับเข้าคืนค่ายคือเก่า
ใครไม่อยู่ดอนบ่ ที่บ้านเจ้าของอ่ะ ใคร
จั่งว่าหมอเป็นอยู่ไส
อุดร
อุดรบ่
อืม
โอ้เขาทายอยู่กับปูนี่บ่เค็มนี่กับปูนี่
ผมจะได้อยู่เนาะ
กับปูพอกินได้อยู่นี่
ปากกาใส่หลายยันชิม ใส่เทียแรกได้หนึ่งเป็นทำไม <coughs> นึกบ่ถึงจักเทีย
บ่เค็มครับเนี่ยกำลังกำลังแซ่บเลย
อืม
แต่ว่าคันโดนกว่านี้บ่เนี่ยวะ ไอ้ไก่เช่าแล้วบ่ มา โอ้ต้องฟิตร่างกายให้พร้อมนะเนี่ย
คิดว่า
บ่แล้วพอจะเปิดฤดูกาลเรื่องงานเฮายาวเลยเด้
อืม
สองร้อยกว่างานบ่ได้งานเฮาเด้เนี่ย
อืม
งานคู่มือคู่มือเลยเดี๋ยวนี้ ต้องเตรียมพร้อมร่างกายแล้วแล้วเนี่ย
มามามา คิดไหม
ไปปะ
สิ ค่อยบ่ ก็ไหนสี่สิบบาท
โอ้ยเอาอีกแล้วเนาะ
เอาจ่ายตังค์เพิ่น คนละยี่สิบบาท เดี๋ยวเขาก่อน
ไม่หยัง
นะ
เจ้าบาทนี่ อ่าขอซื้อให้
อ๋อมีเยอะพยายามใส่ไป
เดี๋ยวขอใจายให้
ยังต้อง นำเท่าไหร่ไปเท่าไหร่ยี่กู
เอาแบตเตอรี่มาบ่นี่
มาครับ
พอดีเราขอกินข้าวอิ่มตัดผมไม่ค่อยก่อนขอจิแบบน้ำนี่ รู้สึกหนหวย มุนมัด ผมยาวอะไรกันเลย ฮะ
มามากินข้าว
เอ็งกินอะไร
มาตำส้มหน่อยมาแกงส้มหน่อย
ยังสมประคอดิ
ปลานิ้น
นี่สิ
ปลานิ้นปลานิ้น
นี่สิ
ฮะหมอ ดูก็ได้เนาะ
เอาเพื่อนรถไปนี่ อะไรดักที่นี่เอาไปเลย
รถไฟ
อะไรไหม
มันเล่าถ่ายคลิปอยู่บ่
อืมผมนี่เป็นแบบชี้โยนะคันทำเนี่ย คันในจูมคันน้อยคนเลย
เอาพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วครับบัตรราคาร้อยยี่สิบเก้าบาท คลิปนี้ไว้เท่านี้ พบกันคลิปหน้าครับขอบคุณสวัสดีครับ